จะไปแล้ว
แม่อยู่ไหน
อยู่ตรงปาก
แม่อยู่โรงพยาบาลคิดถึงแม่แย่แล้ว
ไปเลย
ตอนนี้มารอรับน้องโมเดลนะครับที่หน้าโรงเรียน พี่เจี๊ยบอยู่ โรงพยาบาลครับพี่เจี๊ยบกำลังตรวจสุขภาพอยู่ช่วงนี้พี่เจี๊ยบไม่ค่อยจะอาการไม่ค่อยดีไม่รู้เป็นไรน่าจะป่วยเนาะ กำลังไปเจาะเลือดอยู่ อันเนี้ยหน้าโรงเรียนน้องโมเดลนะ วุ่นวายตอนนี้ต้องรอรถนักเรียนออกมาก่อนนะครับประมาณ 4-5 คันนะแล้วเขาก็จะให้เราเข้าไปรับ น้องเดลได้นะครับ ผู้ปกครองก็ต้องรอข้างนอกก่อนเนาะ ทำไมหน้าจริงแล้ว ฮะ แม่อยู่โรงพยาบาลไปหาแม่กัน โอเคจะไปหาแม่ยัง
จะไปแล้ว
แม่อยู่ไหน
อยู่ตรงปาก
แม่อยู่โรงพยาบาลคิดถึงแม่แย่แล้ว โอเค let's go โอเคหรือยัง
ไปเลย
ไปเลยเย้ รับเด็กมาจากโรงเรียนเสร็จแล้วเด็กจะกินอะไร
ขนม
ขนม กินสาหร่ายนะครับแล้วนี่คาโบนาร่า2ห่อนะ2กล่องน้องโมเดลอยากกินก็ซื้อให้พี่แทนด้วยแล้วโมเดลมีอะไรอีก มีนม1ขวดแล้วก็ ขนมสาหร่าย กรอบแล้วก็คาโบนาร่าโอ้โหน้องโมเดลนี่กินเก่ง อุ้ยโอ้โหเปิดเองได้ด้วย กิน นี่ เลิกเรียนมานะแล้วก็ หิว บอกว่าเมื่อวันกินข้าวกับอะไรนะ
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้กินไข่พะโล้หมดเลยแต่กินข้าวไม่หมด เลิกเรียนมาหิวอยากกินนมช็อกโกแลตมาจัดให้ นะ กินคนเดียวเลยนะน้องโมเดลกินหมดถุงยังไหนให้ดูในถุงดิ โห หมดแล้วอะ1ถุงอะกินคนเดียวเลยเหรอ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไม่คิดจะแบ่งใครเลย <laughs> อันนี้คือแผ่นสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย ใช่ โอ้กินตั้งฟันดำ <laughs> ตายแล้ว หมด อร่อยมาก หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบแม่แล้วนมกินหมดยัง นมยังกินไม่หมดเลย หมดแล้วลูกในถุงก็หมดแล้ว
ยังมีเศษอยู่
โอ้ช่างมันเถอะเศษในถุงน่ะ <laughs> ไม่ต้องถึงกับกระดกหรอก เอากินนมด้วยอ้าวโอ้โหที่ขยะแล้วให้พ่อ เอาเปิดนมกินเอง เพื่อนๆดูนะนี่ กินจริงๆนะน้องโมเดลกินจริงๆนะหันมาดูเด้ นี่เห็นไหมครับ กินเก่งมากโอ้ดีจังเลยพ่อดีใจมากเลยเดลกินเก่ง โอ้เกือบครึ่งขวดเลย
ก็ตอนเรากลับมาเดลหิวนะ
ตอนเดลกลับมาหิว โอ้1ขวดใหญ่กับคาโบนาร่าเดี๋ยวคาโบนาร่ารอพี่เจี๊ยบมาป้อน โอเคสวัสดีครับ <laughs>